หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ก่อให้เกิดหน่วยย่อยของประจุแม่เหล็กไฟฟ้า และถูกส่งมาสู่โลกทางกายภาพ หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ เคลื่อนไหวเร็วกว่าแสง แต่คำกล่าวนี้ก็ไร้ความหมาย เพราะหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ สถิตอยู่ภายนอก และภายใน ของกรอบหรือแบบแผนที่แสงมีความหมาย เมื่อหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ย่างเข้ามาสู่โครงสร้างทางกายภาพ ด้วยคำพูดของเธออาจกล่าวได้ว่า มันจะเคลื่อนไหวช้าลง ตัวอย่างเช่น อิเล็กตรอน มีความเชื่องช้า เมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยย่อยของประจุแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งในที่นี้ครอบคลุมถึงความเป็นจริงที่ว่า หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ มีภาวะเป็นจินตภาพ หรือกล่าวได้ว่า ปราศจากร่างกายตัวตน การรวมตัวกันภายในของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ก่อให้เกิดร่างกายตัวตนทางกายภาพ องค์ประกอบของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ มีความเข้มจำเพาะ แม้แต่ภาวะก่อนหน้าที่อนุภาคทางกายภาพที่เล็กที่สุด หรืออนุภาคทางกายภาพที่มองเห็นได้ จะอุบัติขึ้น หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณเหล่านั้น ก่อให้เกิดสิ่งที่เธอเรียกกันว่า จิต ซึ่งอยู่รอบๆโครงสร้างของสมอง หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณซึมแทรกอยู่ในสมอง ระบบการติดต่อสื่อสารภายในร่างกายขึ้นอยู่กับการหลั่งไหล และการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างสม่ำเสมอ ของหน่วยย่อยพื้นฐานเหล่านั้น ในระดับหนึ่ง การอยู่รอดของร่างกายของเธอถูกกำหนดและตัดสินด้วยแนวโน้มของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ เพื่อการเลือกสรรสิ่งที่สำคัญ หรือมีลักษณะเด่นชัด อย่างไรก็ตาม โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพของร่างกาย จะดูเสมือนว่ามีความคงที่อยู่ในร่างกายที่มีชีวิตของเธอ หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณเหล่านี้ มีต้นกำเนิดเหนือช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลาของมัน คือโลกแห่งความเป็นจริง อันเป็นวัตถุธาตุที่เป็นชัยชนะอันรุ่งโรจน์ ของเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ที่ถูกดึงดูดมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพได้สำเร็จ ภาพพจน์ของเธอในปัจจุบันดูเสมือนจะเป็นเพียงภาพพจน์เดียวที่เป็นไปได้สำหรับเธอ มันเป็นของเธออย่างถาวร อย่างน้อยก็ชั่วชีวิต และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ ก็ดูเสมือนจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น หากเธอป่วยลง เธออาจสงสัยว่าเหตุใดเธอจึงป่วย และเมื่อเธอป่วย ความเจ็บป่วยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความเป็นจริงของร่างกาย และมันก็ดูเสมือนว่าเป็นส่วนของประสบการณ์ชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม หน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ก็เป็นเอกเทศจากช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา มันก่อให้เกิดโครงสร้างของเซลล์ และโครงสร้างนั้นก็รับมือกับธรรมชาติของความเป็นไปได้ อันเป็นพื้นฐานที่สุด แม้ร่างกายของเธอจะปรากฏเสมือนว่ามันถาวร แต่การมีชีวิตอยู่จากขณะหนึ่ง ไปสู่ขณะต่อไป ก็ผุดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จากเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดของการรู้เห็น และประสบการณ์ในปัจจุบัน การปรากฏของมันที่ดูเสมือนคงที่ ขึ้นอยู่กับความรู้ในความเป็นไปได้ ในอนาคตและอดีต ปัจจุบันของเธอ คือผลลัพธ์ของจิตวิญญาณที่อยู่ในภาวะที่มีดุลยภาพ ซึ่งเลือกการรู้เห็นและธรรมชาติของชีวิตจากขอบข่ายที่ดูเสมือนจะคาดการณ์ได้ เพียงเพราะว่ามันมีขอบข่ายขององค์ประกอบให้เลือกมากมาย ภาวะร่างกายของเธอในขณะหนึ่งๆ เป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจในความหมายในประวัติศาสตร์ในอดีตของมัน เช่นเดียวกันกับที่มันมีความเข้าใจในความหมายในความเป็นไปได้ในอนาคต เซลล์ในร่างกายของเธอมีความสามารถที่จะรู้การล่วงหน้า ในที่นี้ฉันพยายามอธิบายให้ฟังดูง่ายลงกว่าความเป็นจริง และฉันจะอธิบายในนัยยะที่ลึกซึ้งกว่านี้ต่อไปในบทหลัง แม้ว่าเซลล์จะรู้การล่วงหน้า และแม้เธอจะรู้ว่าโครงสร้างทางกายภาพของเธอเป็นโครงสร้างทางชีวภาพ แต่ความคิดอันจำกัดของเธอเกี่ยวกับเวลา ก็สร้างกำแพงขึ้น ขัดขวางการทำหน้าที่ของเซลล์ แทนที่จะกล่าวว่า พันธุกรรมเกิดขึ้นในอดีตและมาสู่อนาคต มันเป็นความจริงมากกว่า หากจะกล่าวว่าพันธุกรรมเกิดขึ้นในอนาคตแล้วย้อนกลับสู่อดีต แต่ทั้งสองประโยคนี้ก็ไม่ถูกต้องในทุกกรณี เพราะปัจจุบันของเธอคือผลลัพธ์ของจิตวิญญาณที่อยู่ในภาวะที่มีดุลยภาพ อันเป็นผลลัพธ์ของการมีความสมดุลระหว่างความเป็นไปได้ในอนาคตกับความเป็นไปได้ในอดีต ไม่มีเวลาใดๆที่เธอคิดว่าร่างกายของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ประสบการณ์ทั้งหลายดูเสมือนจะอยู่ณจุดศูนย์กลางของร่างกายของเธอ และโลกทั้งหมดอยู่ภายนอกอย่างปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณที่ถูกคัดเลือกมาเป็นจิตวิญญาณจำเพาะของเธอ เดินทางข้ามช่วงที่เธอไม่ได้ตระหนัก กล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่าร่างกายของเธอกระพริบเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเสมือนไฟกระพริบ จากมุมมองของเธอกล่าวได้ว่า โลกแห่งความเป็นจริงของมันผันแปรไปตลอดเวลา การเดินทางข้ามช่วงหรือการกระพริบเกิดดับตลอดเวลานี้เกิดขึ้นกับจักรวาลทางกายภาพด้วยเช่นกัน เธอสามารถเข้าใจความหมายของการที่จิตวิญญาณของเธอผันแปรไปตลอดเวลาได้จากความจริงที่ว่า เธอแต่ละคนมีสติรู้เห็นความรุนแรงและความเข้มอันหลากหลาย เธอมีความตื่นตัวมากกว่า มีสติรู้เห็นในบางโอกาสมากกว่าโอกาสอื่น ภาวะเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ อะตอม โมเลกุล อิเล็กตรอน และปรากฏการณ์อื่นที่คล้ายคลึงกัน โลกของเธอก็กระพริบเกิดดับอยู่ตลอดวันเวลา แต่ความเป็นจริงอันผันแปรไปตลอดเวลาเช่นนี้ ก็ไม่ได้รบกวนความรู้สึกอันต่อเนื่องของเธอ ช่องว่างหรือช่วงของการไม่มีอยู่ ไม่เป็นอยู่ ไม่ดำเนินไป เกิดจากกระบวนการในการคัดเลือก กระบวนการดังกล่าว คัดเลือกสิ่งสำคัญ หรือสิ่งที่มีความหมายที่ก่อตัวขึ้นรอบๆ ประสบการณ์ และรอบๆความรู้สึกของชีวิต ความรู้สึกจำเพาะชนิดหนึ่งของชีวิต สร้างกำแพงกั้นเหตุการณ์อื่นๆในโลก ที่ไม่เกี่ยวพันกับมันออกไปอย่างเป็นอัตโนมัติ มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะตรวจสอบอะตอม เซลล์ หรือสิ่งอื่นใดได้ นอกเหนือไปจากขณะปัจจุบัน แต่ประสาทสัมผัสของเธอเป็นไปตามแบบแผนของกาลเวลาที่เธอเข้าใจได้ ดังนั้นเธอจึงรับเอาโดยปริยายว่า เซลล์หนึ่งๆที่เธอตรวจสอบ เป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากอดีตของมัน และภาวะในปัจจุบันของมัน อุบัติขึ้นจากอดีต ทารกในครรภ์ถือกำเนิด และเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่เพราะเหตุว่าทารกเหล่านี้ถูกตั้งโปรแกรมมาจากอดีต แต่เป็นเพราะว่าในบางระดับ ทารกเหล่านั้นมีสติรู้เห็นถึงความเป็นไปได้ของเขา ข้อมูลในอนาคตเหล่านั้นถูกส่งไปยังโครงสร้างในอดีต เมื่อเธอตรวจสอบเซลล์จากมุมมองของเธอ เธอจะมองไม่เห็นสิ่งอื่นใดนอกจากปัจจุบันของมัน ในที่นี้ฉันปรารถนาให้เธอเข้าใจได้ว่าทั้งอดีตและอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า จากจุดยืนของเธอ ดุลยภาพของประสบการณ์ในปัจจุบันพลิกผันทั้งอดีตและอนาคตของเธอ การกระทำ การพลิกผัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตอย่างฉับพลัน การมีชีวิตอยู่ เป็นอยู่ ดำเนินไปอย่างเป็นส่วนตัวของเธอ และของจักรวาล เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่ง เพราะเหตุว่าโลกแห่งความเป็นจริงอันเป็นไปได้ อุบัติขึ้นจากขอบเขตอันไร้ขีดจำกัดของความเป็นไปได้ ซึ่งแต่ละความเป็นไปได้ไม่เคยถูกล่วงละเมิด ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเธอจะศึกษาข้อมูลเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ เธอไม่อาจแบ่งแยกความเชื่อของเธอเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริง ออกจากโลกแห่งความเป็นจริงที่เธอเผชิญอยู่ได้ เพราะความเชื่อของเธอสร้างโลกแห่งความเป็นจริงของเธอ ความคิดของเธอที่ว่าสิ่งใดเป็นไปได้ สิ่งใดเป็นไปไม่ได้ ส่งผลสะท้อนกับทุกสาระในชีวิตของเธอ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเริ่มความคิดรวบยอดเกี่ยวกับจักรวาลอันโดดเดี่ยว การเป็นบุคคลตัวตนอันโดดเดี่ยวที่ขึ้นอยู่กับความเมตตาของอดีต เส้นทางแห่งกาลเวลาอันเป็นเส้นตรงและจบลงด้วยทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับได้เกี่ยวกับวิญญาณและมิติหลากมิติ หรือพระเจ้า เทพ เทวดาที่เป็นบุคคลตัวตนที่เป็นเสมือนมนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ ความคิดรวบยอดอันจำกัดไม่เพียงแต่จะทำให้วิทยาศาสตร์ทุกสาขาช้ำชอกเท่านั้น แต่ประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์ก็จะมีความเป็นไปได้น้อยกว่าที่ควรเป็นอย่างยิ่ง ความเป็นไปได้ทั้งหลายมีอยู่ในปัจจุบัน ความเป็นไปได้ในเชิงชีวภาพจะเอื้ออำนวยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจิตวิญญาณส่วนบุคคล และก่อให้เกิดการผลักดันเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้ก้าวไปสู่ประสบการณ์อีกระดับหนึ่ง เปรียบได้กับการที่มนุษย์ถ้ำในสมัยดึกดำบรรพ์กล้าเสี่ยงที่จะออกมาเผชิญกับแสงตะวัน มีช่วงเวลาหนึ่งๆที่เผ่าพันธุ์ของมนุษย์กล้าเสี่ยงที่จะเผชิญกับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงอันเป็นจินตภาพ สำรวจมิติของการเป็นบุคคลตัวตนที่นอกเหนือไปจากการเป็นบุคคลตัวตนจำเพาะที่เธอพักพิงอยู่ ในเชิงประวัติศาสตร์ที่เธอเข้าใจ มนุษย์รู้สึกว่าพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่สำคัญที่สุด และรู้สึกปลอดภัยภายใต้ดวงอาทิตย์หนึ่งดวง พวกเขาจินตนาการว่าทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเขา ความเชื่อของมนุษย์ในยุคนั้นเอื้ออำนวยให้พวกเขามีความรู้สึกมั่นคง และเอื้ออำนวยให้จิตวิญญาณของเขามีอิสระในด้านอื่น มนุษย์จำเป็นจะต้องตระหนักว่า เขาเป็นผู้เลือกประสบการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ จากความเป็นไปได้อันหลากหลายเป็นอนันต์ การเป็นบุคคลตัวตนเพียงหนึ่งเดียวที่เขารู้จัก เป็นเพียงตัวตนส่วนเดียวที่เขามีสติรู้เห็นสาขาอื่นๆของจิตวิญญาณ มีพร้อมอยู่ให้เขารู้เห็นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่มันกลับปรากฏเป็นสิ่งแปลกปลอม ไม่ใช่ตัวตนของเขา หรือนอกเหนือไปจากตัวตนของเขา เพราะการจดจ่อของหน่วยย่อยพื้นฐานของจิตวิญญาณ ด้วยสติสัมปชัญญะ กับสิ่งที่ถูกคัดเลือกยังคงดำเนินต่อไป ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีตัวตนผู้ที่มีความเป็นบุคคลตัวตนแปลกแยกไปจากเธอ แต่หมายความว่าความคิดรวบยอดของเธอบีบบังคับให้เธอตีความหมายผิดๆและบิดเบือนข้อมูลที่รบกวนเธอ หรือทำให้เธอต้องเผชิญกับส่วนหนึ่งของตัวตนที่เธอไม่ได้ตระหนักว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเธอเอง พฤติกรรมดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่ซื่อตรงต่อร่างกาย เพราะการเป็นอิสระของเซลล์จากกาลเวลาหมายถึงว่าในระดับจำเพาะโครงสร้างของเซลล์มีสติรู้เห็นเหตุการณ์อันเป็นไปได้ในอนาคต ร่างกายจึงตอบสนองต่อการกระทำในอนาคตและอดีตด้วยเช่นกัน เพื่อคงความสภาพความสมดุลในปัจจุบัน ความรู้ที่ร่างกายมีมาแต่กำเนิด จะพยายามแปลสภาพของมันเป็นกิจกรรมทางจิต ซึ่งอาจทำให้เกิดผลลัพธ์เช่น ลางสังหรณ์ การรู้การล่วงหน้า ประสาทสัมผัสทั้งหลายอาจถูกนำไปใช้เพื่อทำให้ข้อมูลชัดเจนขึ้น เช่น เธออาจได้ยินเสียงภายในใจ หรือมีจินตภาพเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เธออาจตีความหมายข้อมูลเหล่านั้นไปตามความเชื่อได้หลายทิศทาง แต่ประสบการณ์เหล่านั้นมักจะไม่ใช่ประสบการณ์ที่เธอยอมรับ เธอจึงมักจะรู้สึกตื่นตระหนกหรือหวาดกลัว เธออาจจะอุปโลกให้ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ได้จากผีหรือวิญญาณ หรือจากบุคลิกภาพที่ปราศจากตัวตน อย่างไรก็ตาม การรู้เห็นข้อมูลเหล่านั้นมักเป็นความสับสนอันเกิดจากลัทธิความเชื่อและความเชื่อในไสยศาสตร์ หากเธอเริ่มต้นด้วยความเข้าใจว่าเธอคือจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นอิสระจากช่องว่าง ระยะทาง และกาลเวลา เธอจะตระหนักถึงความเป็นไปได้ที่ว่า ข้อมูลเหล่านั้นมาสู่เธอจากโลกแห่งความเป็นจริง ส่วนอื่น หรือโลกอื่น ข้อมูลความรู้เหล่านั้นมักเป็นข้อมูลที่ทักท้วงให้เธอละเว้นการกระทำอันเป็นไปได้ หรือสนับสนุนให้เธอกระทำการอันเป็นไปได้บางอย่าง